คนเกิดปีขาลคุณจำไว้นะ ลักษณะวันและเดือนต่างๆในปีขาลก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไว้เป็นรายการโปรดหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆทราบดวงชะตาของคนเกิดปีขาลกันนะครับท่านผู้เกิดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เดือนห้าเดือนสิบเอ็ดได้แก่ผีเสื้อยักษ์ขี่เสือท่านว่าผู้นั้นใจคอเหี้ยมโหดโกรธง่ายหายเร็วเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่เจรจาพาทีพอเชื่อถือได้ ชอบสาบานได้รับการอบรมศึกษาที่ดีจะมีอำนาจวาสนาชะตามีทางได้เป็นใหญ่นะครับเป็นข้าราชการดีค้าขายจะไม่สู้ดิ่งนักท่านผู้เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกเดือนสิบสองนะครับได้แก่มนุษย์บริวารห้อมล้อมท่านว่าผู้นั้นทำราชการนะครับหรืองานหลวงเนี่ยจะดีก้าวหน้ารวดเร็วนะครับผู้ใหญ่รักใคร่สนับสนุนญาติมิตรสหายช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูมีบุญวาสนาเจรจามีเหตุผลนะครับหากค้าขายจะมั่งคั่งร่ำรวยบุคลิกลักษณะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับท่านผู้เกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดเดือนอ้ายได้แก่ผู้หญิงนะครับขี่พญานาคท่านว่าผู้นั้นมักเป็นคนขี้บ่นจู้จี้มักไม่มีเหตุผลเป็นชายจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หึงหวงเป็นหญิงจะเป็นคนมีคนรักใคร่พึงพอใจนะครับ ชอบสนุกสนานสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองท่านผู้เกิดวันพุธหรือเดือนแปดเดือนยี่ได้แก่ผู้ชายนอนอยู่ในเรือนหลวงท่านว่าผู้นั้นจะมีความสุขกายสบายใจมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดีทำราชการจะก้าวหน้าเร็วนะครับเพราะเจ้านายมิตรสหายสนับสนุนดีหากทำมาค้าขายจะร่ำรวยนะครับแม้ทำเรือนสวนนะครับหรือไร่นาก็จะมีผลผลิตได้กำไรนะครับเหลือกินเหลือเก็บเลยทีเดียวท่านผู้เกิดวันพฤหัสหรือเดือนเก้าเดือนสามได้แก่หญิงอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับท่านว่าผู้นั้นมีความเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ดีเจรจาพาทีนะครับ แต่รักสงบไม่ชอบทำตัวให้เป็นข่าวขยันในการทำการทำงานนะครับตนีทีเหนียวและมีข้าทาสบริวารมากท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบเดือนสี่ได้แก่พญาขี่นาคราชท่านว่าผู้นั้นจะต้องมีอำนาจวาสนาคนนับหน้าถือตามากแต่มักหลงอำนาจขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนหูเบาชอบให้คนอื่นมาเอาใจและมาประจบสอพอผู้อื่นนำเรื่องเดือดร้อนให้แก่ตัวเองและครอบครัวคำทำนายปีนักษัตริย์ยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับสมบูรณ์พูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในปีนักษัตริย์นั้นๆนะครับเนื้อหาบางส่วนอาจจะขัดแย้งกันบ้างนะครับเกิดปีเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันนะครับแต่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆเช่นวันเกิดเดือนเกิดนะครับแต่นิสัยบุคคลน่ะของปีเกิดนักษัตริย์เดียวกันนะครับหลักๆก็มีส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่นะครับขอให้ทุกท่านใช้สติปัญญาในการพิจารณาดวงชะตาของท่านด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ให้ทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไว้เป็นรายการโปรดกดแชร์ให้เพื่อนที่รักนะครับเพื่อที่จะทราบดวงชะตาผมธนภัทรเทวทำนาย